วิเคราะห์บอล เอฟเอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้าย ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะ ลิเวอร์พูล ณ สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เรทราคาเอเชียนแฮนดิแคปลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูก สถิติการเจอกันใน ห้า นัดหลังสุด แมนยูชนะ สอง ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะ สอง ครั้ง เสมอกัน หนึ่ง ครั้ง เกมในบ้านของแมนยูที่พบกับลิเวอร์พูลใน ห้า เกมหลังสุดแมนยูชนะ สอง เกม ลิเวอร์พูลชนะ สอง เกม เสมอกัน หนึ่ง เกม มาเช็คฟอร์มของเจ้าบ้านผีแดงแมนยู เจ้าบ้านผีแดงแมนยูดันซวยจริงๆ ทีมแย่ๆแต่มาจับฉลากเจอกับพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลซะอย่างนั้นซวยจริงๆสำหรับผีแดงสงสัย ต้องไปแก้บนไปทำบุญล้างซวยซะแล้วงานนี้ต้องมาเจอพวกพี่ๆในบอลถ้วยที่กำลังพีค แถมในศึกยูโรปาลีกก็ยิงถล่มสปาปรากถึง หก ประตูต่อหนึ่งถล่มโชว์เพื่อขย่มขวัญผีแดงแมนยู โดยแท้แมนยูชุดนี้เล่นบอลไม่ค่อยเข้าขาเท่าไหร่ต่างคนต่างเล่นโดยเฉพาะด็อกเตอร์เลี้ยงมาคัสแรชฟอร์ดที่เล่นไม่เข้าระบบเล่นไม่เป็นสับรถห่วยแตกหมาไม่แดกเลยจริงๆและมาในปีนี้ยุคนี้แมนยูในการคุมทีมของเอริกเทนฮากทำทีมแบบเน้นผลสกอร์เล่นไม่มันเล่นไม่เอาคนดูเลย ส่วนตัวเจ็บนั้นน่าเสียดายที่สุดที่รัสมุสฮอยลุนต้องมาเจอกับอาการบาดเจ็บทั้งๆที่ฟอร์มกำลังเข้าฝักน่าเสียดายจริงๆที่ต้องมาพลาดในเกมนี้และตัวอื่นๆที่มีอาการบาดเจ็บก็มีลุคซอ ลิซานโดรมาติเนส แฮร์รี่แม็กไก่และไอ้แมงมุมวานบิซากา แมนยูคาดว่าจะใช้แผน สี่ สี่ สอง ตัวผู้เล่นที่จะลงสนามได้แก่ผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่าเซนเตอร์คู่ใช้ราฟาเอลวารานและไอ้จอนจอนนี่อีแวน แบ็กซ้ายเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟ แบ็กขวาใช้ดิเอโกดาโลกลางคู่คือพี่เกษมวิโรจน์และไอ้หนูคอปปี้เมนูปีกซ้ายเป็นด็อกเตอร์เลี้ยงมาคัตแรดฟอร์ดปีกขวาคงใช้อเลซานโดรกานาโซ ส่วนกองหน้านั้นเอาพี่เหยินที่ฟ้องบรูโน่แฟร์นันด์หน้าต่ำขยับเอาแม็กทอมมายืนค้ำเพื่อช่วยบรูโน่ทำประตู มาดูฟอร์มของฝั่งทีมเยือนจากเมืองลิเวอร์พูลอย่างพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูล พวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุดเจ๋งไล่ตีเสมอแมนซิตี้แถมกลางสัปดาห์ยังเอาตัวจริงลงถล่มสปาร์ตาปรากจากลีกเช็กไปถึง หก ประตูต่อหนึ่งเรียกได้ว่ายิงขย่มขวัญผีแดงเลยพวกพี่ๆในปีนี้เล่นด้วย passion เพราะจะสั่งลาเจอเก้นคล็อปแบบเดินออกไปจากลีกอังกฤษอย่างสง่างามด้วยการคว้าแชมป์ทุกใบที่มีโอกาสจะคว้านักเตะทุกคนไม่ว่าจะตัวจริงหรือตัวสำรองวิ่งไล่บอลวิ่งเพรสชิ่งบอลอย่างลืมเป็นลืมตาย แถมการขาดหายไปของตัวสำคัญก็ไม่ได้กระทบอะไรมากเพราะตัวสำรองที่ลงมาแทนก็ทำหน้าที่ได้ดีมิหนำซ้ำวาตารุเอนโดก็โชว์ฟอร์มเทพเป็นหัวใจในแดนกลางของพวกพี่ๆจนถึงขั้นว่าตอนนี้ขาดเอนโดเหมือนขาดใจเมื่อมองไปที่แมนยูมันช่างต่างกันจริงๆความกระหายชัยชนะมันช่างแตกต่างกันเหลือเกินและถ้วย เอฟเอ คัพมันก็เข้าไปรอบแปดทีมสุดท้ายแล้ว ถ้าหากผ่านแมนยูไปได้โอกาสจะตะกายขึ้นไปคว้าแชมป์นั้นก็แค่เอื้อม ถึงจะมีนักเตะบาดเจ็บเพียบก็ตาม พวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลคาดว่าจะใช้แผน สี่ สาม สาม กับเปิดหน้ายำผีแดงเลยทีเดียว ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามประกอบด้วยผู้รักษาประตูนั้น คงจะเป็นเจ้าเดิมเคเลอร์เฮอร์ เซนเตอร์คู่ใช้โจโกเมส ยืนคู่กับเวอร์จิลฟานได แบ็กซ้ายใช้ร็อบโบแอนดูโรเบิร์ตสัน แบ็กขวาอาจจะใช้บริการเจ้าหนูแบรดลีย์ลงสนามเพราะกลางสัปดาห์ฟอร์มดีสุดๆ กลางตัวรับเจ้าเก่าคือวาตารุเอนโด มิดฟิลด์ทำเกมคู่เป็นโดมินิกโซบอสไลและฮาวิเอเลียต หน้าสามตัวใช้บังโมโมฮัมเหม็ดซาลายืนซ้ายขวาเป็นโกดี้กักโป หน้าเป้าคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกเสียจากน้องหนุนดาวิน นูนเยส สรุปบทวิเคราะห์และทีเด็ดคู่นี้ ผีแดงแมนยูเปิดบ้านเกมนี้ต้องพบกับศึกหนักสุดๆบอกได้เลยว่าแมงโคตรสวยย้อนเวลากลับไปได้คงจะอยากจับฉลากเจอโคเวนทรีซิตี้ซะยังดีกว่าแต่เมื่อผลมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็คงต้องตั้งหน้าตั้งตาสู้แล้วเพราะมันถอยกลับไปไม่ได้แล้ว โดยทั้งสองทีมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะพอๆกันเลยหนักใจแทนเทนฮากและคล็อปจริงๆแต่ยังไงๆก็คงจะมีวิธีแก้อยู่เหมือนกันแมนยูนั้นคงจะไม่กล้าเปิดหน้าแลกแน่นอนคงจะเล่นรับรอสวนตามสไตล์ที่ตัวเองถนัดเพราะเล่นรุกไม่ดีเลยแต่พอมาเล่นเกมรับแล้วโต้ดันเล่นดีซะอย่างนั้น เหมือนเป็นคนละทีมกันเลย ทางด้านพวกพี่ๆก็มาด้วย passion ทั้งนักเตะและโค้ชถ้วยนี้ถือว่ามาไกลและใกล้แชมป์พอสมควรถ้าหากผ่านผีแดงไปได้และพวกพี่ๆมีโอกาสเก็บสถิติได้สี่แชมป์ในปีนี้อยู่เหมือนกันถ้าหากทำสำเร็จก็จะจบเส้นทางของบอสเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างสวยงามสร้างประวัติศาสตร์สโมสรเข้าไปอีก นักเตะพวกพี่ๆเล่นทดแทนกันได้ดีจริงๆในปีนี้แถมมาเจอกับแมนยูที่ขาดหน้าเป้าบอกได้เลยว่าเกมนี้พวกพี่ๆผ่านผีแดงไปได้แน่นอน ฉะนั้นฟันธงไปเลยว่าพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการลิเวอร์พูลบุกมาชนะผีแดงแมนยูถึงบ้านและจะทำให้โอลด์แทรฟฟอร์ดให้เป็นรีสอร์ทแอนด์สปาดั่งคำในโซเชียลเขาล้อๆกัน ฟันธงกดต่อพวกพี่ๆหงแดงผู้อหังการ ลิเวอร์พูล ผลสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลบุกยิงแมนยูสามประตูต่อหนึ่ง ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำบทวิเคราะห์ต่อไปครับขอบคุณอีกครั้งครับช่วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นให้ด้วยนะครับกระผมอยากอ่านคอมเมนต์ของพวกพี่ๆครับขอบคุณอีกครั้งครับไอ้หน้าหี ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบุก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับในกลุ่มมีพักพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวัน รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ